สรุปปัญหาหลักที่คนสมัคร TikTok Shop มักจะเจอพร้อมวิธีแก้จ้ะปัญหาแรกนะคะ นั่นก็คือมันขึ้นว่าคุณลงทะเบียนครบจำนวนสูงสุดแล้ว ซึ่งถ้าขึ้นมาหน้านี้แสดงว่าคุณอ่ะเคยเข้าไปลงทะเบียนเคยแนบบัตรประชาชนไปแล้ว โดยผ่านการเข้าสู่ระบบด้วยอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ใช่วิธีนี้ที่ได้เข้าไป ซึ่งวิธีการเข้าสู่ระบบอ่ะมันมีได้สามแบบใหญ่ๆนะหนึ่งก็คือใช้ช่อง TikTok นะคะ ซึ่งถ้าใครมีหลายช่องเนี่ยก็มักจะงง มักจะเจอปัญหานี้นะคะสองใช้เบอร์โทร ใครใช้เบอร์โทรหลายอันหลายเบอร์เนี่ยก็จะมีการงงได้เหมือนกันนะคะสามใช้อีเมลหลายอันนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณเจอปัญหานี้นะคะ แสดงว่าคุณเคยลงทะเบียนไว้แล้วเรียบร้อย ด้วยการเข้าสู่ระบบวิธีใดวิธีหนึ่ง ดังนั้นถ้าไม่รู้ว่าใช้วิธีไหนเข้าให้ลอง test ทีละอย่าง เดี๋ยวครูนอร่าจะแนบคลิปให้ดูนะคะว่าวิธี test ทำยังไง อันดับแรกเราต้องมาเปิดช่องที่เราคิดว่าน่าจะใช้นะคะในการเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ อันนี้ครูนอร่าลองใช้ของช่องลูกชายครูนอร่านะ แล้วกดเข้าสู่ระบบด้วย TikTok นะคะ ซึ่งผลที่ได้นะคะ มันก็คือจะเด้งมาให้เรากรอกข้อมูลนะคะ ใส่เบอร์โทรนะให้เพิ่มหมายเลขเบอร์โทรนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมันขึ้นมาอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่หน้านี้นะคะ ให้เรากดออกจากระบบค่ะ เสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่ TikTok ของเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนใช้อีกช่องหนึ่งนะคะ ที่น่าจะใช่นะ เอ๊ะ น่าจะเป็นช่องนี้หรือเปล่านะคะอ่ะลองเลือกเปลี่ยนช่องใหม่นะคะ เปิดเข้าไว้ เสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย TikTok ใหม่อีกครั้งค่ะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ พอมันถูกนะคะ พอเราเข้าถูกวิธีเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้ค่ะ อ่า เห็นไหมก็คือเข้ามาสู่ร้านเราได้เลยนะคะ ปัญหาที่สองนะคะ ที่มันจะเจอกันนั่นก็คือ ลงสินค้าในหน้าในช่อง TikTok ของตัวเองแล้ว แต่สินค้าไม่ขึ้นในตะกร้าหน้าช่องเลย สาเหตุเป็นเพราะว่าเราไปเชื่อมโยงผิดแบบนะคะ ให้เชื่อมโยงแบบ Marketing เท่านั้นนะสำหรับคนที่จะทำในหน้า TikTok Shop นะคะ ถ้าใครเชื่อมโยงแบบทางการไว้คุณจะไม่สามารถถอนค่าในหน้าได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีแก้ก็คือให้ไปเปลี่ยนการเชื่อมโยงนะคะ ช่อง TikTok ของคุณให้เป็นแบบ Marketing ง่ายๆเท่านั้นเลยนะ ใครไม่รู้วิธีการเปลี่ยนก็คอมเมนต์มานะคะ ครูนอร่าเคยทำคลิปสอนเอาไว้แล้วเนาะ ปัญหาที่สามที่มักจะเจอก็คือ โดนแจ้งเตือนว่าละเมิด ซึ่งเมื่อก่อน TikTok Shop ยังไม่จริงจังนะคะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ คือจริงจังหนักมากนะคะ ถ้าใครยังทำคลิปแบบละเมิดอยู่ก็คือไปเอาคลิปของคนอื่น เอามาไว้หน้าช่องของตัวเราเองนะคะ ถ้าคุณโดนจับได้นะ ถ้า เอ ไอ มันจับได้นะ คุณถอนค่าในหน้าไม่ได้เลยนะ อันนี้คือแบบจริงจังมาก แล้วคุณนอร่าได้รับเคสปรึกษาแบบนี้มาหลายเคสมากนะ แม้คลิปนั้นจะสร้างเงินได้เยอะนะ แต่คุณจะถอนไม่ได้เลยถ้าคุณโดนข้อหานี้นะ ซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่าจะผลิตคลิปยังไงให้ขายดีนะคะ ครูนอร่ามีคอร์สออนไลน์สอนชื่อคอร์สสอนตัดต่อคลิปขายดีด้วย CapCut นะคะ สามารถสมัครเรียนได้ที่ แอดครูนอร่านะคะ